สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ใน ขณะนี้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับพี่วุฒิและเพื่อนจะนำพาท่านมาดู ความรู้ในลักษณะงานในตำแหน่งที่สมัครเข้ารับการสรรหา โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่ายที่บอกว่าท่านจะต้องมีความรู้ อยู่สิบด้าน แล้วก็ในในด้านที่สิบเนี่ยก็จะเป็นความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งที่สมัครเข้ารับการสรรหาในใน ในด้านที่สิบนี้นะครับซึ่งในรายนี้เนี่ย พี่วุฒิและเพื่อนก็จะนำเอา ความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งที่สมัครสอบเนี่ยมาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังโดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงาน นักบริหารงานท้องถิ่นในสายงาน หัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานทั่วไป ซึ่งในรายนี้นะครับ พี่นำเอาความรู้ความเข้าใจในลักษณะงานเนี่ยมามาเล่าให้ท่านฟังแล้วก็ อธิบายให้เห็นว่าลักษณะงานของ หัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานคลังเนี่ยมีลักษณะงานอย่างไรในส่วนของเนื้อหานะครับแล้วก็ในส่วนของ แบบทดสอบเนี่ยนะครับนี่คือในส่วนของเนื้อหาตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบบทดสอบที่เป็นแบบทดสอบออนไลน์หัวหน้าฝ่าย แนวข้อสอบ หัวหน้าฝ่ายลักษณะงานของนักบริหารงานคลัง ในส่วนนี้นะครับแอดมินได้ส่งให้ท่านในในในกลุ่มไลน์ไปแล้วท่านก็ไป ไปทำในกลุ่มไลน์ที่เป็นกลุ่มลงทะเบียนนะครับซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในการลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์กับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับแบบทดสอบชุดนี้เป็นแบบทดสอบออนไลน์แล้วก็ส่งให้ท่านไปฝึกทำในกลุ่มไลน์ทำเสร็จกดส่ง กดดูคะแนนผลคะแนนขึ้นก็จะรู้ว่าท่านมีความเข้าใจใน ความรู้ในลักษณะงาน ในหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานคลังนี้อย่างไรนะครับซึ่งในช่วงเวลานี้แต่ท่านก็กำลังทำแบบทดสอบนี้อยู่แต่เพื่อเกิดความเข้าใจ ในเรื่องนี้วิจึงอธิบายลักษณะงานใน ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานคลัง นักบริหารงานทั่วไปนะครับนักบริหารงานทั่วไป มาอธิบายให้กับท่านแบบนี้นะครับ ลักษณะงาน ในตำแหน่ง นักบริหารงานทั่วไปหรือว่าหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นอบตเป็นเทศบาลเป็นอบจเป็นเมืองพัทยาเนี่ยในมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง จะกำหนดมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเอาไว้เหมือนกันครับว่าท่านมีมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเหมือนกัน ซึ่งลักษณะงานโดยทั่วไปเนี่ย ในหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานทั่วไปเนี่ยก็จะ ปฏิบัติงาน ในด้านงานทั่วไป ในด้านงาน เลขา ในงานนโยบายและแผน ในฐานะ หัวหน้าหน่วยงานนะครับ ซึ่งหัวหน้าหน่วยงานนะครับ ที่เป็นกอง นะเป็นเป็น เป็นเป็นกองหรือว่าเป็นหัวหน้าหน่วยงานเทียบเท่ากองหรือหัวหน้าหน่วยงาน ซึ่งมีลักษณะงานที่ปฏิบัติเกี่ยวกับการบริหาร การควบคุมงานในด้านการบริหารทั่วไป เอ๊ะคำว่าการบริหารคืออะไร คำว่าบริหารคืออะไร ก็เป็นคำที่เราเราจะต้องมาทำความเข้าใจในในคำว่าบริหารนี้ก่อนครับ คำว่าการบริหารเนี่ยคืออะไร ซึ่งใน คำนิยามของคำว่าการบริหารเนี่ย คำนี้นะครับ ก็บอกว่า สายงานบริหารงานทั่วไปหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงาน ทั่วไปเนี่ย จะต้องปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับการบริหาร คำว่าการบริหาร ใน ความหมายเนี่ย ก็คือเป็นเรื่องของ กระบวนการ ในการจัดการในเรื่องราวต่างๆซึ่งคนที่จะเป็นเป็นผู้บริหารได้เนี่ยต้องมีทักษะอยู่หลายด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านของการบริหาร ต้องอาศัยความรู้เชิงเทคนิคเฉพาะทางอาศัยความรู้ในเชิงภาพรวมอาศัยทักษะในความสัมพันธ์ระหว่าง บุคคล ท่านจึงจะมี การบริหารที่ที่ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งคำว่าการบริหารนะครับเป็น เป็นลักษณะของ การจัดการให้เรื่องราวต่างๆที่เราต้องการเนี่ยให้มันไปบรรลุในสิ่งที่ ที่เป็น เป็นวัตถุประสงค์ นั้นในการบริหารงานทั่วไปเนี่ยซึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวกับการบริหาร ก็คือการจัดการในเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นหน้าที่ที่เป็นอำนาจเพื่อที่จะให้สิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยไปไปบรรลุตามวัตถุประสงค์ตามตามเป้าหมายให้ได้ แต่ในสายงานนี้นะครับก็ยังรวมไปถึงในเรื่องของ การบริหารทั่วไป และก็งานเลขานุการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อนัดหมายการจัดงานการรับรองงานวิธีการต่างๆตาม การเตรียมเรื่องการเตรียมการสำหรับการประชุม การจดบันทึกการเรียบเรียงรายงานการประชุมทางวิชาการ แล้วก็งานอื่นๆแล้วก็ ใน งานที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาการวิเคราะห์การวิจัย การประสานแผนการประมวลแผนการพิจารณาเสนอแนะ เพื่อประกอบการกำหนดนโยบาย การจัดทำแผน โครงการติดตามการประเมินผล การดำเนินการเกี่ยวกับ การดำเนินการตามแผน โครงการต่างๆที่ติดต่อหรือ การติดต่อกับหน่วยงานทั้งบุคคลภายในบุคคลภายนอกภายในประเทศภายนอกประเทศ นั่นเป็นงานที่มีมีลักษณะงานที่ที่กว้างมากเลยนะครับ หรือมีลักษณะงานที่ต้องปฏิบัติเกี่ยวกับการควบคุมการบริหารงานหลายอย่างหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานธุรการ ก็อยู่ใน นักบริหารงานทั่วไป ในงานสารบัญ งานบุคคลงานนิติการงานประชาสัมพันธ์ งานทะเบียนงาน นโยบายและแผนงานรักษาความสงบเรียบร้อย งานจัดระบบงานงานการเงินการบัญชีงานพัสดุงานจัดพิมพ์งานแจกจ่ายเอกสารงาน ระเบียบแบบแผนงานควบคุม ข้อมูลสถิติงานสัญญา แล้วก็ ดูตรงนี้นะครับ ปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับ งานราชการเนี่ยที่มิได้ กำหนดให้เป็นหน้าที่ของกองหรือส่วนราชการใด ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นโดยเป็นเฉพาะ นั่นก็หมายความว่า งานใดที่ไม่มีไม่มี เจ้าภาพหรืองานใดที่ไม่ได้กำหนดเอาไว้เป็นหน้าที่ของกองใดหรือส่วนราชการใดเนี่ย ก็จะเป็นงานของ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปเป็นงานของนักบริหารงานทั่วไป ในเชิงของการเตรียมตัวสอบเนี่ยนะครับ คำถามในห้องสอบเนี่ยท่านต้องถูกจัด รวม ความเข้าใจในเรื่องนี้ในในในภาพรวมให้ได้นะว่า หัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานทั่วไปเนี่ยอยู่ใน ประเภท ดูนะประเภทนะเป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่น ท่านจะต้องเข้าใจก่อนนะว่าข้าราชการท้องถิ่นเนี่ย จะมีอยู่ กี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งคืออะไร ประเภทที่สองคืออะไร ประเภทที่สามคืออะไรประเภทที่สี่คืออะไร สมมติว่ามีอยู่สี่ประเภท ก็ต้องรู้ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่คืออะไรแล้วก็ สายงานบริหารงานทั่วไปหัวหน้าฝ่ายเนี่ยเป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่น ท่านต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน เมื่อท่านเริ่มต้นเข้าใจในใน คำอธิบายตรงนี้นะครับจะส่งผลต่อความเข้าใจในเรื่องราวต่อๆไป ได้เป็นอย่างดี แต่ว่า keyword นี้ถ้ายังไม่เข้าใจเนี่ยก็พยายามที่ทำความเข้าใจแล้วให้เกิดความเข้าใจให้ได้ครับว่า หัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานทั่วไปเนี่ยเป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นนะ จะต้องเข้าใจในประเภทอื่นด้วยนะ ว่ามีทั่วไป มีวิชาการ มีอำนวยการ มีบริหารงาน ทั่วไป ท่านท่านที่รับชมสดอยู่ในขณะนี้นะครับท่าน พิมพ์มาในช่องแชทนะครับว่าหนึ่งทั่วไป สอง วิชาการ สาม อำนวยการท้องถิ่นเอาให้ครบนะครับอำนวยการท้องถิ่นครับ สี่ บริหารงานท้องถิ่น จากนั้นท่านต้องไปทำความเข้าใจในในภาพรวมให้ให้เกิดความเข้าใจครับว่า คำว่า ทั่วไปเนี่ย ก็จะเป็นตำแหน่งที่มี คุณลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ กระบวนการวิธีการที่ เข้ามาดำรงตำแหน่งในตำแหน่งประเภททั่วไปเนี่ยอย่างไร ในประเภทวิชาการ มีกระบวนการขั้นตอนมีคุณสมบัติมีคุณลักษณะของคนที่จะเข้ามา ดำรงตำแหน่งในประเภท วิชาการเนี่ยอย่างไร แล้วก็ ใน คุณสมบัติลักษณะของคนที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่ง ในประเภท อำนวยการท้องถิ่น อย่างไร และจากอำนวยการท้องถิ่นจะเปลี่ยนเป็นบริหารงานท้องถิ่น มีคุณลักษณะคุณสมบัติอย่างไรที่จะทำให้ให้ เกิดความเข้าใจ ในกระบวนการในขั้นตอนแล้วก็ในคุณสมบัติตรงนี้ แล้วก็เป็นจุดที่วุฒิมองว่า เป็นเป็นสิ่งที่ เป็นความรู้ในลักษณะงานในตำแหน่งที่ท่านสมัครเข้ารับการสรรหาว่าท่านจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเหล่านี้ แล้วก็สิ่งที่วุฒิพูดอยู่ตอนนี้นะครับ คำถามในห้องสอบจริงก็เคยถามนะว่า ข้อใดเป็นเป็นประเภท ของ พนักงานข้าราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เนี่ยไอ้สิ่งประเภทนี้นะครับทั่วไป วิชาการ อำนวยการท้องถิ่นแล้วก็บริหารงานท้องถิ่น ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับหลายคนยังมีความสับสนอยู่นะว่า ในการเตรียมตัวสอบเนี่ยในสายงานหัวหน้าฝ่ายเนี่ย ท่านจะต้องสอบใน ในความรู้ความสามารถทั่วไปแล้วในประกาศเขาก็จะวงเล็บตอนท้ายเอาไว้ครับว่า สมมตินักบริหารงานทั่วไปเนี่ย ท่านก็จะเขาก็จะวงเล็บตอนท้ายเอาไว้ว่า นักบริหารงานทั่วไป แต่ท่านลืมดูว่า คนที่สอบหัวหน้าฝ่ายเนี่ยจะสอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไป บางหน่วยจัดสอบ ประกาศแบบกว้างว่า ความรู้ความสามารถทั่วไปมีกรอบในการสอบอยู่สิบด้าน แต่ถ้าหากว่ามาทำความเข้าใจในแต่ละด้านนะครับ ท่านเห็นว่าประกาศนี้ เป็น ลักษณะของ การให้ความหมายอย่างกว้างของแต่ละเรื่องเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติการและก็แผนยุทธศาสตร์ ในเรื่องของการติดตามการประเมินผลเรื่องของการจัดองค์กรเรื่องของการบริหารความเสี่ยงในเรื่องของบุคลากรเรื่องของสถานการณ์ภายนอกและผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมพื้นที่ในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศในเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวกับการบริหารราชการ และหลายคนก็เข้าใจว่าเอ้ยไม่มีกฎหมาย ถ้าไม่มีกฎหมายท่านนำความรู้ที่เกี่ยวกับการบริหารราชการเนี่ยท่านนำ องค์ประกอบใดหรือนำกติกาใดมาใช้ในการบริหารราชการ แต่ในข้อเท็จจริงนะครับในการทำงานเราต้องยึดกฎหมาย เป็นหลักครับ เราจะต้องทำในสิ่งที่อยู่ในกรอบของกฎหมาย นั้นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการเนี่ยก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการ ก็คือกฎหมายที่เริ่มต้นจากอำนาจหน้าที่เป็น keyword ในการทำความเข้าใจ งั้นท่านจะสอบในตำแหน่งใดท่านอยู่ในสังกัดของเทศบาลหรืออบตหรือของพัทยาหรือของอบจเนี่ยอย่างน้อยกฎหมายในการจัดตั้งหน่วยงานของท่าน อำนาจหน้าที่ที่กฎหมายให้หน่วยงานของท่านมี อำนาจหน้าที่ที่ท่าน ต้องทำ และอำนาจหน้าที่ที่ท่านจะทำท่านต้องมีความเข้าใจในกฎหมายเหล่านั้น แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของ แผนที่เป็นแผนการกระจายอำนาจที่ไปเชื่อมโยงกับรายละเอียดในแต่ละเรื่องว่าเอ้ยสิ่งนี้ท่านมีอำนาจหน้าที่ที่ต้องทำแล้วมันมีกฎมีกติกาอะไรที่ให้รายละเอียดให้ความชัดเจนในในในการปฏิบัติงาน ซึ่ง ถ้าหากว่าท่าน ทำความเข้าใจในกรอบขอบเขตเหล่านี้ถ้าเห็นว่า เป็นคำที่มีความหมายอย่างกว้างเป็นประโยคที่มีความหมายอย่างกว้างแล้วก็ครอบคลุม หลายเรื่องครับ นั้นคนที่บอกว่าการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ไม่มีกฎหมายเนี่ย ท่านก็ลองหาข้อมูลดูนะครับว่าสิ่งที่ท่านเข้าใจเนี่ยท่านอ่านหนังสืออย่างไรให้ความทำความเข้าใจในประเด็นต่างๆเหล่านี้ในกรอบกติกาไหนที่จะทำให้ท่าน ประสบความสำเร็จในการสอบ ท่านต้องเริ่มเริ่ม อธิบายให้ตนเองเข้าใจนะว่าสิ่งที่เข้าใจเนี่ยมันมัน มัน เกี่ยวข้องกับกฎหมายเกี่ยวข้องกับระเบียบเกี่ยวข้องกับ แนวทางในการปฏิบัติ อย่างไรนะครับจากในความรู้ในลักษณะงานที่ปฏิบัติเนี่ยนะครับท่านเห็นว่า ในลักษณะงานที่ปฏิบัติเนี่ย เวลาข้อสอบไปถามอย่างในห้องสอบ พี่ยกตัวอย่างให้ ว่าในข้อสอบในในห้องสอบจริงเนี่ยมีคำถามในใน ในการสอบในรอบก่อนหน้านี้ที่ถามว่าข้าราชการพนักงานท้องถิ่นเนี่ย มีอยู่กี่ประเภทและตัวเลือกของเขาเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ทำให้ท่านที่ไม่แม่นไม่เข้าใจตอบผิดครับ แล้วก็ด้วยความเคารพครับว่า หลายท่านครับที่เข้าห้องสอบแล้วตอบได้ ถ้าท่านเตรียมตัวไป เป็นอย่างดี มั่นใจไม่เสียเวลาในการคิดเจอคำถามเจอตัวเลือกตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแม่นยำ และบางส่วนครับ ท่านไม่แน่ใจครับ แม้กระทั่ง ประเภทของข้าราชการพนักงานท้องถิ่นที่พี่บอกว่ามีอยู่สี่ประเภทเนี่ย ท่านก็ยังไม่เข้าใจว่าสี่ประเภทเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างและคุณลักษณะอย่างไรและในแต่ละประเภทเขาก็จะแบ่งระดับอีกอย่างประเภททั่วไปเนี่ยก็จะมีชำนาญการอาชำนาญงานมีอาวุโสอย่างเงี้ยอย่างประเภทวิชาการเนี่ยก็คือปฏิบัติการ ชำนาญการชำนาญการพิเศษอย่างเงี้ย อำนวยการก็จะมีต้นกลางสูงแบบนี้นะครับเขาก็จะแบ่งระดับของเขาไปอีก นั้นในเรื่องของความรู้ในลักษณะงานตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องไปไปทำความเข้าใจในรายละเอียด รวมไปถึงลักษณะงาน คำถามอาจจะถามแบบแจกแต้มนะว่าลักษณะงานของหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปนักบริหารงานทั่วไปเนี่ยมีอยู่กี่ลักษณะงานแบบนี้นะครับ ก็ ท่านที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนนะครับ แอดมินได้ส่งแบบทดสอบ ไปให้แล้วนะครับอย่างในข้อนี้นะครับหัวหน้าฝ่าย นักบริหารงานทั่วไปอยู่ในสายงานตามข้อใดนี่ก็เป็นตัวอย่างข้อสอบ ซึ่งตัวเลือกใกล้เคียงกันมาก นักบริหารงานทั่วไป นะ ประเภทนักบริหารงานท้องถิ่นบริหารงานท้องถิ่นบริหารงานทั่วไป เขาถามถึงสายงานนะเห็นไหม เขาถามถึงสายงานแล้วคำตอบในข้อนี้นะครับท่านลองตอบดูก็ได้ครับว่าท่านคิดว่าหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานทั่วไปเนี่ยอยู่ในสายงานไหน นี่ ซึ่งคนที่ อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเนี่ยก็ ทำแบบข้อสอบทำแบบทดสอบในชุดนี้นะครับแล้วก็ในเป้าหมายเนี่ยมีอยู่กี่ข้อ พี่และเพื่อนต้อง เทรนให้ท่าน ทำให้ถูกครบทุกข้อเพื่อหวังผลไปเจอในห้องสอบจริงอาจจะเจอข้อใดข้อหนึ่งในห้องสอบที่ตรงตาม ความรู้ความเข้าใจที่เราเตรียมไปแล้วก็เลือกคำตอบได้อย่างถูกต้องแม่นยำในห้องสอบนะครับท่านที่ไม่อยากจะพลาดในการสอบในรอบนี้ ท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนใน ในกลุ่มไลน์นี้นะครับสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ การลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบกับพี่วุฒิและเพื่อนมีค่าใช้จ่ายนะครับดูรายละเอียดในกลุ่มไลน์นี้ครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์คลิปนี้สวัสดีครับ